สถานที่ที่เหมาะกับคนรักคริปโตค่ะ ได้เหรียญฟรีติดตัวไปด้วยค่ะ rate ตามนี้เลย ค่ะได้รับโบนัสถึง 12% เลยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้แพรอยู่ที่ Experience Center ของ Zipmex นะคะ สถานที่ที่เหมาะกับคนรักคริปโตค่ะ ใครนะคะที่เป็นมือใหม่อยากจะทดลองเปิดบัญชีกับ Zipmex นะคะ ก็สามารถมาเปิดบัญชีได้ที่นี่เช่นกันค่ะ เพราะที่นี่นะคะจะมีเจ้าหน้าที่ของทาง Zipmex คอยช่วยเหลือ และให้คำแนะนำอยู่ตลอดเลยละค่ะ สวัสดีอีกรอบนึงนะคะทำไมถึงจัดสถานที่นี้ขึ้นมาคะ
ค่ะได้เลย สถานที่นี้จะถูกเรียกว่าเป็น Experience Center นะคะ ก็คือว่าเราอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ลูกค้าที่เป็นทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ค่ะ เข้ามาที่บูธของเรา
ใครที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีกับทาง Zipmex ต้องทำยังไงได้บ้างคะ
สามารถ walk in เข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ เราจะมีโค้ดให้ใส่ แล้วก็จะได้รับเป็นเหรียญบิตคอยน์มูลค่า 200 บาท ก็มีปากกาจะเป็นแมสแจกให้ด้วยค่ะ ซึ่งปกติถ้าเกิดสมัครที่บ้านเองก็จะไม่ได้รับในส่วนนี้
ได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะมูลค่า
ใช่ค่ะ
200 บาท แล้วก็ของที่ระลึกที่เป็นพรีเมียมของทาง
นิดหน่อย
Zipmex อีกด้วยค่ะก็คือคนที่เปิดบัญชีนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สนใจจะเปิดบัญชีที่นี่นะ ก็ใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รับของที่ระลึก แล้วก็รับ BTC มูลค่า 200 บาทไปเลยค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดใครที่มีบัญชีกับทาง Zipmex แล้วค่ะ สามารถทำอะไรได้บ้างคะ
สามารถสแกนค่ะ ได้รับเหรียญมูลค่า 100 บาท โดยสามารถเลือกได้ถึง 2 เหรียญเลย
เดี๋ยวแพรจะทดสอบให้ดูว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้เหรียญแล้วรับเหรียญเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยค่ะ ตอนนี้แพรก็มีบัญชีกับทาง Zipmex แล้ว ก็จะเริ่มจากสแกน QR code ตรงนี้นะคะแล้วก็เข้ามาหน้านี้แล้วค่ะ เขาบอกว่าเรียนรู้เหรียญไหนได้รับเหรียญนั้นนะคะ มีทั้งหมดให้เลือก 6 เหรียญด้วยกันค่ะ ค่ะกด ADA ตรงนี้นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ กด ADA เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีคำอธิบายนะคะว่า ADA หรือเหรียญ Cardano นะคะคืออะไร เหรียญ Cardano ทำงานยังไงนะคะ ให้เราอ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันดูนะคะ แต่ลองตอบนะข้อนี้นะ เอ้ยถูกค่ะ ไป continue ต่อไปได้เลย Cardano มี smart contract หรือไม่ ลองตอบผิดไหมคะ มันก็จะให้แบบนี้ค่ะ บอกว่าดูเหมือนคำตอบยังไม่ใช่นะ ก็คือทำไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตอบถูกนะคะ แบบนี้มันจะทำให้เราเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็จำได้ว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรค่ะแค่ตอบครบ3ข้อแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็กรอกอีเมลนะคะ ส่วนตัวที่เราผูกบัญชีไว้กับ Zipmex ได้เลย เหรียญที่เราเล่นนะคะ เมื่อกี้แพรเล่น ADA ก็จะเข้ามายังบัญชีของเรานะคะ ภายใน 7 วันค่ะ มูลค่า 100 บาทค่ะ แต่ว่าแต่ละคนนะคะสามารถเล่นได้ 2 เหรียญ เพราะฉะนั้นแล้วจะรวมเป็นมูลค่า 200 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคนที่สนใจและอยากที่จะมา Experience Center นี้ที่นี่จัดวันไหนบ้างคะ
ก็เรามีงานมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคะ แล้วก็จะเปิดไปถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เลย 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
แล้วอย่างเสาร์อาทิตย์เองที่บอกว่ามีกูรูมาคือมันจะมีวันละกี่รอบอะคะ
โดยปกติแล้วค่ะจะมีวันละ1รอบค่ะ ในช่วงสุดสัปดาห์ก็จะเป็น speaker ที่มีความรู้ทางด้านต่างๆ เกี่ยวกับคริปโตหรือ NFT ค่ะ
คนที่สนใจนะคะ อยากจะมางานสัมมนาดีๆนี้นะคะ ที่จัดขึ้นทุกเสาร์อาทิตย์ สามารถไปเช็คได้ที่ Facebook นะคะ Zipmex Thailand ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่จัดงานสัมมนาออนไลน์นะคะสำหรับคนที่สนใจอยากมาฟังงานสัมมนาที่จัดขึ้นทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ทางแพรนะคะได้มารีวิวของทาง Zipmex ก็คือวันอาทิตย์นะคะ จะมีรอบ4โมงนี้นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ
เราจะเป็นการลงทุนที่การจัดพอร์ตเนี่ยเราจะต้องบริหารเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของดอก
เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เห็นจอกราฟน่าสนใจมากเลยค่ะ มีเหรียญ Solana นะคะ CMT Ethereum นะคะรวมถึง BTC ด้วย จุดนี้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปถามเจ้าหน้าที่กันค่ะ สวัสดีค่ะ จุดนี้เองเนี่ยสำหรับคนที่สนใจมาที่นี่เนี่ยทำอะไรได้บ้างคะ
จุดนี้เป็นจุดที่สอนลูกค้าในการเทรดนะครับ การซื้อขาย
อ๋อ เป็นจุดที่สำหรับทำการซื้อขาย ถ้าแบบนี้
ใช่ครับผม
คนที่ไม่ได้เปิดบัญชีกับทาง Zipmex สามารถลองเทรดได้ไหม
ลองได้ครับ ลองซื้อได้2ครั้งครับ ครั้งละ30 บาท
น่าสนใจมากเลยค่ะ ต่อหนึ่งคนนะคะ สามารถลองเทรดได้2ครั้ง ครั้งละ 30 บาทค่ะ ทาง Zipmex นะคะ
ไปที่ตลาดนะครับผม ที่ตลาดก็จะเห็นราคาณปัจจุบันของ CMT แล้วเรากด CMT buy ซื้อกดตรงสกุลเงินไทยบาทได้เลยครับผม 30 บาท เท่ากับว่าเราจะได้ 0.319 CMT แล้วก็ confirm ครับ ตอนนี้ครับเหรียญก็จะเข้าไปอยู่ใน Trade Wallet เราแล้ว แต่ถามว่าทำไมมันไม่ถึง 30 บาท เพราะว่าเรามีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายด้วย 0.2% ครับ
ค่าธรรมเนียม 0.2% ค่าธรรมเนียมที่ถูกนะคะ ก็คือหักไปเหรียญ CMT อยู่ในเครื่องแล้วนะคะสำหรับคนที่เทรด CMT นะคะ ได้เงิน 30 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทดลองมาเทรดว่าวิธีการเทรดโดยใช้แอป Zipmex เนี่ยทำยังไง ก็สามารถมาถามเจ้าหน้าที่แล้วก็ลองเทรดได้ที่นี่เลยนะคะ มีเงินให้ 30 บาทค่ะ เมื่อกี้ลองเทรดไปแล้วนะคะ นี่ถามเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะว่าอย่างทาง Zipmex เองอะค่ะ มีอะไรที่โดดเด่นกว่าทางเจ้าอื่นบ้างคะ
อย่างของเรามีเป็น Double Wallet ครับ ก็คือจะมี Trade Wallet แล้วก็ C Wallet ซึ่ง Trade Wallet เนี่ยก็คือกระเป๋าเงินครับที่เราเอาไว้ซื้อแล้วก็ขายครับ ส่วน C Wallet เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราโอนเงินจาก Trade Wallet ไปไว้ C Wallet ปุ๊บจะกลายเป็น Zip Up ครับ ซึ่ง Zip Up เนี่ยจะให้โบนัสเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราล็อกด้วยครับผม ก็คือไม่สามารถขายเหรียญได้ 45 วัน ลูกค้าหรือคุณลูกค้าที่ชอบการ hold นะครับเป็นการถือยาว เหรียญมันก็จะเป็นโบนัสขึ้นมาทุกวันทุกวันทุก1ทุ่มครับผมคือเข้าทุกวันเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าหมด 45 วันไปแล้วเหรียญมันจะกลับกลายเป็น Zip Up เราต้องล็อกใหม่เพื่อรับโบนัสเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
สรุปว่าคือฟังก์ชันเด่นของทาง Zipmex เองนะคะ ก็คือฟังก์ชัน Zip Up แล้วก็ Zip Lock แต่เด่นที่สุดเลยก็คือ Zip Lock นะคะ ที่ล็อกไว้ 45 วัน แล้วเราก็จะได้รับโบนัสในทุกๆวันทุก 1 ทุ่มนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
CMT นะคะ ได้รับโบนัส 12% เลยค่ะ
Zip Lock ก็ไม่ยากครับเข้า
ตรงไหนเอ่ย
Home เลยครับ แล้วก็เลื่อนลงครับค่อยๆเลื่อนลงครับเราจะเจอความว่า
เข้า Home เลื่อนลงนะคะ
Zip Up Zip Lock คราวนี้เรากด Zip Lock ใช่ไหมครับ แล้วก็เราสามารถล็อกเหรียญได้เนี่ยถ้ากด 100%ก็คือเหรียญที่อยู่ใน
ล็อกเหรียญ
C Wallet เราอะครับผมจาก Zip Up มันจะกลายเป็น Zip Lock แล้วพอกดล็อกปุ๊บมันก็จะล็อกให้เลยครับผม
โอเค ถ้ากด CMP ได้รับโบนัสสูงสุดถึง
12% เลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของทางที่ Zipmex Experience นี้นะคะ ตรงนี้คือจุด Experience Shop ค่ะ เป็นการแลกซื้อนะของที่ระลึกจากทาง Zipmex นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตน่ารักน่ารักล่มค่ะ แล้วก็แมสนะคะ สามารถซื้อได้โดยใช้เงินสด หรือว่าใครที่มีเหรียญ CMP นะคะ ก็สามารถในการแลกซื้อได้ rate ตามนี้เลย เอาละค่ะ ตอนนี้เธอก็เดินครบแล้วนะคะสำหรับทุกจุดเลยใน Experience Center ของ Zipmex นะคะ ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆ แถมได้เหรียญฟรีติดตัวไปด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยได้ความรู้ดีๆนะคะ เพราะว่าวันนี้แพรมีโอกาสได้มาฟังสัมมนาที่นี่ค่ะสำหรับนะคะคนที่สนใจอยากจะลงทุนในคริปโตนะคะ หรือว่าอยากจะมาสอบถามข้อมูลการลงทุนสำหรับมือใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ สามารถมาสอบถามจากเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้เลยนะคะ จากที่สยามพารากอนอยู่ชั้น1นะคะโซนเหนือค่ะ